สวัสดีค่ะพบกับร้านเกษตรยุคใหม่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ดาวก็พามาชมเป็นต้นพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองกันทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะแนะนำเป็นไซส์อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ถุงไซส์เบอร์สิบสี่นะคะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรพอดี ต้นพันธุ์ก็จะเป็นแบบไซส์กระโดงทั้งหมดนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการปลูกไซส์ใหญ่ แล้วก็ต้องการมีต้นพันธุ์ที่ระบบรากของเขาสมบูรณ์แข็งแรงก็จะแนะนำเป็นชุดที่ดาวให้ดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ไซส์หนึ่งเมตร ไซส์ถุงเบอร์สิบสอง ต้นพันธุ์พร้อมปลูกนะคะ ไซส์ตรงนี้จะเป็นไซส์ที่ไม่สูงเยอะเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ไซส์ ไซส์อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรพอดี แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งก็จะเป็นไซส์อยู่ที่ประมาณเกือบสองเมตร หนึ่งเมตรเปดขึ้นไปนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุด อ่า ถัดลงมาอีกประมาณสัก สองเดือนกว่านะคะ สองถึงสามเดือนนะคะ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ทางร้านของเราได้คัดเป็นกระโดงต้นหัว แล้วก็เปลี่ยนเป็นถุงไซส์ใหญ่เบอร์สิบสี่แล้ว แต่ต้นไม้ อ่า อายุของเขาจะน้อยกว่าไซส์ใหญ่ ไซส์ถุงเบอร์สิบสี่ ไซส์หนึ่งเมตรแปดขึ้นไปนะคะ ชุดนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งเมตรพอดี ต้นพันธุ์ชุดนี้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะปลูกไซส์ต้นอวบ ไซส์ที่เป็นทรงพุ่ม เป็นกระโดงนะคะ ก็แนะนำเป็นชุดนี้เลย ไม่สูงเยอะ แล้วก็ไม่ต่ำเยอะนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ระบบรากของเขาจะสมบูรณ์แข็งแรงเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าทางร้านได้เปลี่ยนเป็นไซส์ถุงเบอร์สิบสี่ถุงใหญ่ ตั้งแต่ ต้นพันธุ์ไซส์อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เซนก็ได้ขยายเปลี่ยนเป็นถุงไซส์ใหญ่แล้วนะคะ ชุดนี้รากไม่ขดต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการปลูก ไซส์อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร วันนี้ก็แนะนำเป็นชุดนี้นะคะ ถุงไซส์ใหญ่ไซส์อยู่ที่หนึ่งเมตร แต่ว่าต้นพันธุ์จะเน้นตรงที่โคนต้นอวบ โคนต้นสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็เป็นทรงพุ่มนะคะ ทุกต้นจะเป็นกระโดงทั้งหมด แล้วก็เป็นทรงพุ่มด้วยนะคะ ต้นไม้ชุดนี้จะแข็งแรงสมบูรณ์มาก ลูกค้าที่ต้องการที่จะปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง ถุงเบอร์สิบ กลัวว่ารากจะขดนะคะ กลัวระบบรากไม่แข็งแรงก็จะแนะนำเป็นชุดนี้เลยนะคะ วันนี้ถุงเบอร์สิบสี่ ไซส์หนึ่งเมตร ต้นพันธุ์เป็นทรงพุ่ม ทรงพุ่มแม่ มีกิ่งเยอะนะคะ ต้นพันธุ์อวบสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยสำหรับชุดนี้นะคะ สำหรับทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองทางร้านก็มีจำหน่ายหลายชุดเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวดาวจะทยอยลงคลิปให้ดูต้นพันธุ์กันแต่ละชุดกันให้ให้ดูแบบต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าได้ พลาดการลงคลิปไปไปหลายวันเลยนะคะ หลาย หลายวันแล้วที่ดาวไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ เพราะว่าทางนั้นจะยุ่งกับการที่จะ จัดต้นไม้จัดต้นทุเรียนส่งให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะส่งเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะส่งแบบตีรถไปส่งหรือว่าลูกค้ามารับเองหน้าร้านนะคะ ทางร้านก็ต้องเตรียมที่จะคัดต้นไม้ออกมาเพื่อที่จะส่งให้กับลูกค้าจำนวนเยอะนะคะ ช่วงนี้เลยไม่มีเวลาที่จะได้มาถ่ายคลิปลงให้ดูอัปเดตให้ดูต้นไม้เลย ช่วงนี้ทางร้านก็จะมีต้นไม้ ต้นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองหลายชุด แล้วก็เป็นชุดที่พร้อมปลูกทั้งหมด เป็นต้นใหม่ปีนี้ปีนี้ทั้งหมดด้วยนะคะ อายุของต้นไม้ตอนนี้ก็อยู่ที่ ประมาณตั้งแต่ ห้า เดือน หก เดือนนะคะแล้วก็ สอง เดือนกว่า สาม เดือนกว่า คือเราจะเปลี่ยนไซส์ถุงตลอดนะคะ เปลี่ยนเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้มีต้นทุเรียนขายกันตลอดทั้งปี แล้วก็มีทุกไซส์ที่จะส่งให้กับลูกค้าจำหน่ายให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าที่ต้องการทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง ไซส์ที่เป็นทรงพุ่ม ไซส์แข็งแรง ไซส์กระโดงก็แนะนำเป็นชุดที่ได้ให้ดูอยู่เลยนะคะ ชุดนี้ต้นจะไม่สูงเยอะ เราจะไม่เน้นต้นไซส์สูงนะคะ จะจะเน้นทรงพุ่ม ต้นพันธุ์อวบ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกนะคะ สนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวางเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้หน้าคลิปนะคะสำหรับลูกค้าที่ แอดไลน์ไป ศูนย์หกห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าแปดศูนย์ศูนย์ ตอนนี้เพื่อนหน้าไลน์จะเพิ่มเพื่อนได้ยากนิดหนึ่งเพราะว่าหน้าไลน์เพื่อนจะเต็มจะเต็มเลยนะคะ จะเต็มแบบเพิ่มไม่ได้แล้วก็มีไลน์อีก สองถึงสาม ไลน์อยู่นะคะ ที่จะให้ลูกค้าเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวดาวก็จะวาง ไอ ดี ไลน์ ไว้หน้าคลิปเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าสามารถ แอดด้วยเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เข้าไปได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองทางร้านจะมีหลายชุดหลายไซส์แล้วก็ มีหลายหลายไซส์ถุงให้ลูกค้าเลือกนะคะ